พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ ช่วงพ่อลูกปั่นโปเป็นช่วงที่พ่อลูกเล่งหงครับจะหาร้านอร่อย
ปั่นโป
แล้วก็โปรดีๆมาฝากท่านผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับโปรแรกครับกับห้องอาหาร The Emperor นะครับตั้งอยู่ชั้น 4 นะครับโรงแรม Montien Riverside ครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการของเราครับแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World นะครับอิ่มอร่อยกับบุฟเฟ่ติ่มซำ à la carte นะครับตั้งแต่ 2 ท่านขึ้นไปในราคาพิเศษครับจากปกติ 990 บาท เหลือเพียง 792 บาทเน็ตเท่านั้นตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มกราคม 2566 ครับผมสามารถใช้โปรโมชั่นได้ในวันธรรมดาวันจันทร์ถึงวันศุกร์เท่านั้นนะครับผมโปรโมชั่นหลักของทางห้องอาหารเขาครับอาหารบุฟเฟ่ติ่มซำ à la carte ของเขาราคาท่านละ 990 บาทเน็ตครับผม
ที่ห้องอาหารของเขาเนี่ยก็มีอาหารแนะนำดังนี้เลยครับ
ทางห้องอาหารเขาให้บริการอาหารจีนสไตล์กวางตุ้งรสชาติต้นตำรับแบบบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยา บริการระดับ 5 ดาว มาเริ่มต้นความอร่อยกันที่ กุ้งทอดครีมสลัด ตัวน้ำสลัดเป็นสูตรของเชฟทางห้องอาหารโดยเฉพาะครับ หมูกรอบฮ่องกงเป็นหมูกรอบคัดพิเศษ ที่ผ่านการทาซอสสูตรลับเฉพาะและนำไปย่างจนหนังกรอบมันน้อยอร่อยฟินก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งทอดครับที่ทำการทอดสดใหม่ทุกจาน กุยช่ายเจียน เป็นกุยช่ายที่ผ่านการเจียนมาแบบพอดี กรอบนอกนุ่มในสุดๆไปเลยครับ เมนูติ่มซำทางห้องอาหารแนะนำเป็นขนมจีบกุ้ง เนื้อกุ้งแน่นๆ นึ่งมาร้อนๆซาลาเปาลาวา เนื้อไข่เค็มลาวาเน้นๆ ไหลเยิ้มแป้งนุ่มฟู เกี๊ยวกุ้งวาซาบิ วาซาบิปรุงรสกับกุ้งเนื้อแน่น ปิดท้ายความฟินด้วยของหวาน สาคูแคนตาลูป บัวลอยน้ำขิง แปะกล้วยร้อนน้ำลำไย และพุทราจีนทอดครับ
ย้ำเลยนะครับโปรโมชั่นที่เขาจัดให้บอกว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World ติ่มซำท่านละ 990 บาท คุณไปทาน 2 ท่านขึ้นไปนะครับจะเหลือเพียงท่านละ 792 บาทเน็ตนะครับเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มกราคม 2566 ครับผม
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย